พระเดชพระคุณ อาจารย์ด็อกเตอร์พระครูวิมลกิติสุนทร รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอารามมาธิบดีสงฆ์วัดพระธาตุเจ้าแฮพระอารามหลวง ท่านอาจารย์พระครูโกศลพิพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอสูงเม่น พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ทุกรูปที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม ป่อออกแม่ออก อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาทั้งหลาย ที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน ถวายเพลิง ศพหลวงพ่อพระครูอุดมพัฒนานุยุต อดีตเจ้าคณะอำเภอสุเมนอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธิมงคล ในโอกาสบัดนี้ เก้ากับผม พระครูภาวนาเจติยานุกิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าแห่พระอารามหลวง รองเจ้าคณะตำบลป่าแดงเขตหนึ่ง ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการ จากโอกาสฮ่ำปราสาท ทรงสการถวายเพลิง หลวงพ่อพระครูอุดมพัฒนานุยุต ขอให้ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอุดมพัฒนานุยุตได้รับทราบและอนุโมทนา ในกองกระบุญกุศล แห่งสมณสถามหามูราสถา ตีนจองห้องวัด อุบาสกอุบาสิกาสถาลูกศิษย์ลูกหาคณะศิษยานุศิษย์ทุกรูปทุกท่าน เป็นลำดับไป เก้ากับผมจะฮ่ำปราสาท นะพอถึงเวลาแล้ว นะจะได้กราบอาราธนา ประธานสงฆ์ ได้จุดไฟเป็นลำดับไป นะตอนนี้ศาลาเปิ่นก็ได้เตรียมความพร้อม
เอามาไว้คือมันนี่ไปเลย
อืม อืม สังขารธรรม นี่นานาลา เป็นอัน บ่มันบ่เตียงมีแต่ความเงียงไป มา บัดนี้นานาลา ก็เป็นกาละอันคำ ตะวันก็มาตกต่ำลงแรงพระสุริยะแก้ว ก็มาลงไปแล้ว ยอแสงตะวันก็มาลงแรง ก็มาคำลงมืดแล้วก็เป็นกาละอันควร หมู่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาตั้งมวลของหลวงพ่อ พระครูอุดมพัฒนานุยุตก็มาหนังย้ายเป็นทอย มีตั้งเด็กหญิงใจ ใหญ่น้อยเท่าแก่เจียลา โส ตั้งพระสังโฆ พระสังฆเจ้าก็มาพร้อมกันนี่เล่าจักมาส่งสักการหลวงพ่อพ พระครูอุดมพัฒนานุยุตเป็นเจ้าเปิ้นก็มามรณะ ไป บัดนี้ตุลงก็มาลาละไว้ มาละศรัทธาไว้เป่ามองมองได้ได้ มาละตั้งศรัทธาตั้งหลายมาละตั้งขวงแก้ววิหาร วัดล่องแยงสารางามเป่งปอยมาละตั้งลูกศิษย์ลูกหาใหญ่น้อยไว้ฮือเป่ามองได้ ได้ ได้ บัดนี้สมณศรัทธามหามูลศรัทธาตั้งหลาย ก็มาสร้างวิมานปราสาทงามวิลาศบวร อันจังไม่หักลดจนาตกแต่งทุกที่แห่งตามกลางตีนเจียเป็นวางตรงเหตุงามพระเนตรสุพรรณเสาขอมยันถอยที่คงกำตีพงมันเบ่งสะปาดพันควักไขว่ใจหลวงใส่มุงดี ตั้งยองปีและกาบจัว แต่งมุกหน้าออกตุกฝ่ายตั้งขันหงายใจขวบโลกหน้าบวบหลังจองเสาขอมนั่นนาประดับด้วยแก้ว งามเลิศแล้วด้วยคำแดงผ่องใบแสงจ้อยโจดงามแต่สัตโรดรังสีประดับด้วยแก้วมณีตั้งแต่งตั้งที่แจงจตุรา อันมีตั้งโลกินารีนาราแอนฟอนกิจนารอนย่อนตามหลังมีลูกพันหลายหลากลูกหนักน้ำในนาเกีย อาสาที่จ้างมาหลายหลากนาเสือเสียงโลกผู้หญิงสมสะแหลมใจจูบแก้มเล่าลมใจลูกเมฆะไหลดีละดาดเพื่อวันวาดชมตัว ปราสาทแก้วแววยงกว้างลัวสูงลอยจันไม่แก่นคันจันแดงสมุนละแวงยศสว่างปราสาทแก้วเลียงลาย มีเจิงใจงามสะอาดน้ำเต็มหยาดปึงเปล่าดำแดงขาวยศวางแมงผู้สว่างจุมละอองอเนกอนนองแสนสิ่งขายหิ่งแก้วทุกฝ่ายกระบอมความปีจักใส่โลบมาน้ำตัวกายกระบอมไงปีจักใส่แก้วแหวนตีนแต่นหันปีจักใส่ลายวงฟ้าโตโขงปีจักเงือแต้มรูปเทวดา เธอดอกไม้ ประนอมมือขึ้นไหว อยู่สลอนเพื่อจักส่งสการหลวงพ่อพระครูอุดมพัฒนานุยุตผลคนถงจากเฮือตีปะตองเสียงตื่นตองด้วยทรัพย์ปัจจัยสักละในจักเฮือสันสนั่นด้วยเมงตา จากกับด้วยเสียงปีนั้นทุกตีอือตือจักเฮือแต่งเครื่องเล่นลายผ้าการเป็นพระมารดังกล่าวมานี่แล้วปีจักแต่งไฟมาแก้วแล่นตามเย็นของก็จักบินเลวแลนบอกไฟจ้างแล่นเสียงข้างเคียนบอกไฟนกเขียนดังเสียงอา ทุกจากผากและหัสดีลิงมีตังดอกไฟลูกสิงและบอกกลางตัวนางนี้เป่าเปิบอย่างว่าเมือ ตัว ลูกแม่เปิบวิ่งปกหางบอกไฟลูกกวางดังเสียงแสน บอกไฟลูกหัวแล่นเสียงตนแล่นเกินสาสนสาสาดเกินเจาะผงผ้าสาดแก้ว จอ จอจอจอ จอแล้ว แล่นลองแม่บอดติงนางสิงป้อยแล นเคลื่อนเจาะแต่ปืนขันหงายล้นรวดไปกับจวดติดจอบฟ้าและปันลม ผลวันตกปีจัดเธอแต่งไฟประนมและไฟเข้าตอกตั้งไฟดอกและไฟเกียโลกมัมปีตัวใหญ่ไต่เตียขึ้นจับผง ลูกไฟย้อนหงและนกยุงตัวมีปีกเกินป้อนปีกกันลงเลือตัวโกงเมียงใหญ่ เสียงสัตว์ด้านไฟอื่นทอนแก้มปุ่นวอนแก้มจอกเป็นที่เล่าโลกสงสารโดยประการดังกล่าวมานี่แล้ว ไฟมาแก้วก็ไม่แยกเป็นเปียวควันไฟเกี่ยวซาสวัดน้ำเต็มหยาดกองหลัวควันไฟมัวจ้าจดสลอดเกินกลางหาวปานดังดาวอยู่ยังฟ้า ยามนั้นโกปี จากงาย งาย งายเงียงแล้ว พอแล้ว โน ขึ้นมาผู้ตกพระผาง เป็นโกลางลายตามไฟ มางามสมดอกโกไฟงามสมดอกบานเข้าตอกเป็นพระขายไฟสั่งง่ายดอกน้อยกี่ดอกซอยเจจนนะตะระโปกล้นล้วนแต่ไฟแม่แก้วก็ไม่แยกเป็นเปียว ป้องก็จักปามินเลวแล่นบอกไฟจ้างแล่นเสียงการเขียนบอกไฟนกเขียนดังเสียงอากนกจากผากและฮัตสันดีลิงมีตังบอกไฟโลกสิ่งและบอกกลางตัวนางนี้เปล่าเปิบอย่างว่ามือมีตังโลบกาเบอร์ตัวเติบโลกเปิดวิ่งหกห่างบอกไฟโลกกว้างดังเสียงแสนบอกไฟลูกหัวแล่นเสียงโสนเล่นเขินสาสนสาสาดเขินจอโขงว่าสาดแก้ จะจะจะ แล้วแลนลองแม่บอกสิ่งนางสิ่งปล่อยแหลกเกินเจาะแต่พื้นขันไง ลมลวดวานปากจัวติดจอบฟ้าและปันลมหนวันโตกติดยักษ์เงอแต่งใบประนอม และไฟเข้าตอกดังไฟดอกและไฟขี่ลูกมัมปีตัวใหญ่แต่จะเกินจับของลูกไฟย้อนหงและนกยุงตัวมีปีกเกินฟ้อนปีกกันลงเลือตัวโกงเมียงใหญ่ เสียงสาต้านไฟบืนทอนแก้มปุ่นร้อนแก้มโศกเป็นตีเล่าโลกสงสารด้วยประการดังกล่าวมานี่แล้วไฟมาแก้วก็มาแยกเป็นเปียวควันไฟเกี่ยวสะสวดน้ำเต็มหยาดกองหลวงควันไฟมัวจ้าจอดจ้าหลอดเกินกลางหาวปานดังดาวอยู่ยังฟ้ายามนั้นโกปีจักงาย งายงาย งาย เงียงแล้ว ขอเล็งดูขึ้นมาโผตกมาพังเป็นคู่ลังไหลตามเป็นไฟงามย่อมดอกบานเข้าตอกเต็มพระไฟไฟสั่งไงดอกน้อย กี่ดอกซ้อยแจจนซะโบกล้นล้วนแตกไฟแม่แก้วก็ไม่แยกเป็นเปียว ควันไฟเกี่ยวติดจอฟ้า ก็ปานดังจากบินบนว่าลมเกตเกี่ยวเกตเกี่ยว เกตเกี่ยวบิดจะเร็ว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  ปานเก่า ปานดังจักโยกเอาหอปราสาทเจ้าปราสาทหลวงพ่อพระครูอุดมพัฒนานุยุตเป็นเจ้า ไปสู่สวรรค์จันฟ้ามหาเนรปานเสียเตลา โอ้โหแลเด กุศลธรรมา กุลธรรมา วยคตาธรรมาคตาเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยมาวาจาระกุศลังจิตังโอปนังโหติโสมนัสสะสหคตังญา นะปโยตังโลปะลัมมานังวาสัทธาลัมมานังวาคันธาลัมมานังวาราสาลัมมานังวาโพธาปาลัมมานังวาธัมมาลัมมานังวายังยังวาปนาลภตัสสมิงสมัยปัสโสโหติอวิเกโปโหติเยวะปนาตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอติติจาสมุปันนารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลปัญจขันธารูปะโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตถาคตโมรูปะขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาภาหิตังวาโอราริกังวาโสกุมังวาอินังวาปณิตังวายันโทเลวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาภิสังเกเปตวาอายังโวจติรูปขันโทสังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตังวิปยุตเตนะสัมปยุตังอสังฆหิตังชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคละปัญญาติกิตตวัตตาปุคคละนังปุคคละปัญญาติสัมมายาโมโตอสัมมายาวิโมโตกุปปะธัมโมอกุปปะธัมโมปริหานะธัมโมอปริหานะธัมโมเจตนาภโพอนุรักขณาภโพโพโทจันโนโคตระภุพโยปะ อภโยปะละโตปะปะคามโนอภปะคามโนนิยโตอนิยโตปฏิพันธโกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนภงคโลปะละปฏิสัจจิกตาปรมาเตนะติอมันตโยจันจิกโตปรมาโตตโตโสภุคโลปะละปฏิสัจจิกตาปรมาเตนะตินาเหวังวัตเพอาจานาเหนิกาหังหันจิภุคโลปรมาติสัจจิกตาปรมาเตนะเตนะวัตเลวัตเพโยจัจจิกโตปรมาโตตโตโสภุคโลปรปฏิสัจจิกตาปรมาเตนะติมิจาเยเกติกุศลธรรมาสเพเตกุศลมุลเยวะปนากุศลมุลสเพเตธัมมากุศลเยเกติกุศลธรรมาสเพเตกุศล นาเอกมูลาเยวะปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสเพเตธัมมากุศลเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยนัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถดับเพลิงนะครับที่อยู่บนรถดับเพลิงนะครับขอความกรุณานั่งลงเลยเนาะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงคนจะ ได้อำนวยความสะดวกนะครับเรียนเชิญเลยนะ
เวทนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพานังปะละมังสุขัง
เดี๋ยวถ้าเหลียงมามีเนาะ สาธุ